ตัวนี้คือราวตากผ้าที่คุ้มมากจริง ๆ เหมาะสำหรับบ้านไหนที่ผ้าเยอะ ซักทุกวัน หรืออยู่คอนโดที่มีพื้นที่จำกัด เพราะมันเป็นราวตากผ้าแบบ สอง ชั้น แถมมีชั้นล่างแบบตะแกรงไว้ตากผ้าขนาดเล็ก หรือวางตะกร้าผ้าได้อีก วัสดุคือเหล็กกล้าเคลือบสังกะสีอย่างดี ไม่เป็นสนิมง่าย ทนแดดทนฝน ตากกลางแจ้งได้สบาย ตัวราวแข็งแรงมาก รับน้ำหนักเยอะ เสื้อผ้าหนักแค่ไหน เหมาแขวนชุดเดรส เสื้อโค้ทหรือผ้าเช็ดตัวหลายผืนก็เอาอยู่ ไม่งอไม่โยก ที่สำคัญคือมาพร้อมล้อเลื่อนสี่ล้อ เลื่อนง่ายมาก ไม่ต้องยกให้เมื่อย จะเข็นออกไประเบียง หรือดึงกลับเข้าบ้านก็สะดวกสุดๆ ล้อมีตัวล็อกให้ด้วยนะ กันไหลเวลาลมแรง ความกว้างคือดีมาก ร้อยแปดสิบคูณห้าสิบคูณร้อยห้าสิบ เซน แขวนได้เยอะจริง ๆ เหมาะทั้งครอบครัวหรือหอพักที่มีพื้นที่น้อย แถมประกอบง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะ ทำเองได้เลย ราคาเบามากเมื่อเทียบกับความแข็งแรงและจุผ้าได้เป็นกองๆ ถ้าบ้านไหนใช้ราวแบบเหล็กบางๆ แล้วงอหรือล้มบ่อย ลองตัวนี้แล้วจะรู้เลยว่าของดีมันเป็นยังไง คุ้มมากค่ะ